สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอพัดท,ที่ลานหิมะนะคะวันนี้พัดพามาเล่นหิมะบนเดี๋ยวเราไปาพัดอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกตอนนะคะแต่ว่าก็จะตัดให้ดูเป็นตอนๆเนาะเดี๋ยวไปเจอกับพัดเลยจ้า mm <laughs>

อนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกับพัดคลิปใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ